กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ ฮาร์ดคอร์ ข่าวในวันนี้นะคะ วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของเกษตรอินทรีย์ น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ตลาดของเกษตรอินทรีย์กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ ซึ่งก็รวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วยค่ะ ตอนนี้มูลค่าทางการตลาดสูงมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็การส่งเสริมให้สินค้าเกษตรอินทรีย์ของไทยเติบโตมีช่องทางอย่างไรบ้าง ได้รับเกียรตินะคะ วันนี้จากท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ คุณวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักท่านให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะ ท่านอธิบดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเกษตรอินทรีย์เป็นสินค้าที่จะเรียกว่ามาแรงแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์เองให้ความสำคัญนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดมีการกำหนดยุทธศาสตร์ ห้า ปีเกษตรอินทรีย์ อยากให้ท่านอธิบดีเล่าให้เราฟังค่ะว่าห้า
ค่ะ ค่ะ
ปีหลังจากนี้เราจะเห็นอะไรบ้างค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าสินค้าอินทรีย์ต้องใช้ว่าอินทรีย์ไม่ใช่แต่เพียงแต่สินค้าเกษตรอย่างเดียวแต่ว่าเกษตรอาจจะเป็นตัวฐานแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยทั้งสินค้าและบริการอินทรีย์จะเป็นเทรนด์ของโลกไม่ใช่แต่ของประเทศไทย
ค่ะ
แต่เป็นเทรนด์ของโลก ไม่ว่าเราไปต่างประเทศเราจะเห็นได้ว่าทุกห้างสรรพสินค้าหรือว่าสถานบริการหลายๆที่จะมีคำว่าออร์แกนิกนะคะหรืออินทรีย์วางอยู่ก็จะเป็นจุดขายสำคัญนะคะ
ค่ะ อืม
เราในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ก็มองว่าอินทรีย์น่าจะเป็นช่องทางโอกาสในการขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศและสร้างมูลค่าและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างดีในปัจจุบันและในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้รับมอบหมายให้มาทำยุทธศาสตร์เกษตรอินทรีย์รวมทั้งสินค้าและบริการอินทรีย์ด้วยนะคะ เป็นยุทธศาสตร์ของชาติแล้วก็ทอนลงมาเป็นยุทธศาสตร์ของทางกระทรวงพาณิชย์โดยเน้นหนักๆมากๆก็คือเรื่องของตลาดนะคะ
ค่ะ
แล้วมอบหมายให้กรมค้าภายในเป็นหน่วยงานที่จะทำยุทธศาสตร์ ของ สินค้าอินทรีย์และบริการอินทรีย์ขึ้นมา จุดแรกเนี่ยก็คือ ในส่วนของประเทศไทยต้องเรียนว่าเราต้องการสร้างการรับรู้
ค่ะ
ในเรื่องของอินทรีย์ให้มากขึ้น หลายคนอาจจะไม่สนใจและมองว่าเอ๊ะทำไมราคาแพงไม่สนใจดีกว่าแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
ตัวราคาสินค้าและบริการที่มาจากการทำในโครงสร้างของอินทรีย์นั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายส่วนด้วยกัน
อืม
แล้วก็ไม่ได้มุ่งแต่เรื่องของต้นทุนถูกอย่างเดียวแต่มุ่งถึงเรื่องของสภาพแวดล้อม
ค่ะ
มุ่งถึงคนผลิตเองด้วยนะคะจะได้มีความปลอดภัยปลอดจากสารพิษต่างๆ
ค่ะ
ชุมชนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะมีความเป็นสุขอยู่ด้วยนั้นยุทธศาสตร์ในในแนวนี้ก็เลยเน้นในเรื่องของการที่จะสร้างสังคมอินทรีย์ขึ้นมานะคะสร้างการรับรู้
อืม
ความเข้าใจการเข้าถึงคำว่าอินทรีย์ให้ชัดเจนขึ้น เพื่อที่จะเป็นฐานในการขยายและการยอมรับในเรื่องของอินทรีย์มากขึ้น ตั้งแต่เกษตรอินทรีย์
ค่ะ
ออกมาถึงเป็นการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า แล้วข้ามไปถึงเรื่องของการบริการด้วย ก็ครบวงจร
ค่ะ
แต่อยากให้มีการรับรู้ ปัจจุบันเราจะรู้แต่ผู้ผลิต รู้ว่าตัวเองอยากทำเกษตรอินทรีย์ เพราะว่าตัวเองจะมีความปลอดภัย
ค่ะ
จากสารพิษต่างๆ แล้วขณะเดียวกันพื้นดินแผ่นดินของเราเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยจากสารตกค้างต่างๆในชุมชนในหมู่บ้านแล้วก็กระจายออกมาเป็นจังหวัด
อืม
ก็จะบางทีที่เราออกไปก็จะเป็นแผนที่ยุทธศาสตร์ของจังหวัดที่อยากจะเป็นจังหวัดอินทรีย์ นะคะ
อืม
ก็อยากจะให้มีการรับรู้ในเรื่องของการผลิต
ค่ะ
มากและตอนนี้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผลิตออกมาแล้วผู้บริโภคยังไม่เห็นคุณค่าเลยว่าการที่เป็นสินค้าอินทรีย์หรือบริการอินทรีย์มีคุณค่าอย่างไร นอกจากคุณค่าของ ของตัวเองที่บริโภคหรือใช้บริการแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณยังให้ความเป็นสิ่งดีๆกับชุมชนและประเทศชาติได้
อืม
โดยที่เราไม่ได้สร้างมลภาวะหรือยังเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วย แล้วก็ทำให้สังคมและชุมชนเนี่ยดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เงินที่ท่านอาจจะจ่ายมากขึ้นอีกนิดนึงนะ แต่ว่าส่วนที่ท่านให้กับเขาเนี่ยมากกว่าตัวสินค้าที่ท่านได้บริได้ได้บริโภค
ค่ะมูลค่าในตลาดโลกณขณะนี้ของเกษตรอินทรีย์หรือสินค้าอินทรีย์สูงขนาดไหนคะท่านอธิบดีคะ
นะคะ ถ้ามูลค่าของทั้งทั่วโลกที่มีการค้าสินค้าบริการอินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองจุดสาม ล้านล้านบาทไทย
อืม
ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยเราเอ่อมองเห็นช่องทางในการตลาด
ค่ะ
ในประเด็นนี้ในส่วนนี้ก็มีการส่งออกแล้วนะคะ
ค่ะ
ประมาณ สี่พัน ล้านบาทต่อปี
หลักๆจะเป็นสินค้าประเภทไหนยังไงคะ
หลักๆสินค้าเกษตรพื้นฐานออกมาก่อนนะคะ ก็คือเอ่อสินค้าจากข้าวข้าวอินทรีย์นี่จะมีจำนวนค่อนข้างมาก
อืม
แต่การส่งข้าวอย่างเดียวเนี่ยอาจจะได้มูลค่าเล็กน้อย ก็มีการนำนวัตกรรมทำนำเทคโนโลยีมาพัฒนาต่อยอด
ค่ะ
ก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวอินทรีย์
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วท่านบริโภคนิดเดียวเป็นหัวเชื้อนิดเดียวแต่ให้กำลังแล้วก็สุขภาพดีกับสุขภาพค่อนข้างมาก
ค่ะ
เวลาเราส่งออกไปนิดนึงแต่เวลาเข้าไปผสมขายได้มูลค่าเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะดูว่าเอ๊ะเราจะต่อยอดเองได้ไหมในการที่จะทำหัวเชื้อออกมาแล้วตัวเขาเรียกว่าเอเซนส์ออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำต่อยอดออกไปในหลายของหลาย product เลย จริงๆแล้วน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาเอาไปผสมกับน้ำมันที่เอาไปทำสลัด
ค่ะ
นะคะ เป็นใส่สลัดซึ่งเวลาเอาไปใส่น้ำอื่นๆต้องขวดเบอเริ่มเลยอ่ะใช้หัวของเรานิดนึง
อืม
แต่ไอ้ตัวที่มีคุณค่าทางอาหารจะอยู่ที่น้ำมันของเรา น้ำมันรำข้าว
ค่ะ
จากนั้นก็จะข้ามไปถึงเรื่องของบริการบ้าง อย่างเช่นในเรื่องของการทำน้ำมันมะพร้าวอินทรีย์
อืม
เป็นเรื่องของการบำรุงผิว
ค่ะ
หรือการแปรรูปจากข้าวออกมาเป็นเครื่องสำอางอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ตรงนี้ก็มีหลายผลิตภัณฑ์นะคะที่ทำมาจากข้าว
ค่ะ
มีโจ๊กอินทรีย์ แล้วก็เส้นเส้นสปาเกตตี้นี่ก็ทำมาจากข้าวอินทรีย์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ด้วย ก็มีหลาย
ค่ะ
หลาย product ที่เราส่งออก พวกนี้จะวางขายในต่างประเทศแล้ว ได้รับการรับรองมาตรฐานอินทรีย์ทั้งในส่วนของประเทศไทย
อืม
แล้วก็ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ไอ เอฟ ยู เอ็ม หรือว่า ยู เอส ดี เอ ให้การรับรองมา
ค่ะ เราส่งไปที่ไหนเยอะคะตอนนี้ที่สุดคะ
ตลาดหลักๆก็จะมีทั้งอเมริกา ทั้งยุโรป ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ฮ่องกง สิงคโปร์
อืม
อันนี้เขาจะมีกำลังซื้อค่อนข้างมาก แล้วก็มีความตระหนักในเรื่องของอินทรีย์ค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะผู้บริโภคของเขาเองก็ค่อนข้างจะตระหนักมากกว่าเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ผู้ผลิตเขาด้วย ผู้ผลิตเขาก็มี
อืม
ผู้บริโภคเขาก็มีนะคะ
ค่ะ
ความตระหนักในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเนี่ยมีมากขอให้ได้มาตรฐานเถอะ
ค่ะ
นะคะ ให้มีเครื่องหมายให้มีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นจึงเป็นยุทธศาสตร์ที่สองของกระทรวงพาณิชย์ก็คือพยายามที่จะให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าสู่มาตรฐานของอินทรีย์ได้มากขึ้นนะคะ ทั้งในส่วนที่กว่าจะได้อินทรีย์เนี่ยต้องใช้ปลอดเลยจริงๆเลยเนี่ยสามปี
ค่ะ
บางท่านเนี่ยทำไปแล้วสองปีกว่าเกือบเกือบแล้วอ้าวยังไม่ผ่านก็ต้องถอยกลับไปนับหนึ่งใหม่
อืม ค่ะ
อาจจะเสียกำลังใจ เพราะฉะนั้นก็จะมีมาตรฐานอีกส่วนหนึ่งที่ให้การรับรองในชุมชนให้รับการรับรองกันเอง แต่ว่าถ้าหากเราจะขึ้นไปถึงต่างประเทศเนี่ยเราต้องได้มาตรฐานของประเทศไทย แล้วก็ไปทำมาตรฐานของยุโรป
อืม
ส่วนใหญ่แล้วประเทศต่างประเทศจะใช้มาตรฐานของยุโรปกับมาตรฐานของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะคะเป็นฐานถ้าเราได้สองตัวนี้ก็จะกระจายไปได้ทั่วทั่วโลก
คือเรียกว่าต้องปลอดสารพิษปลอดสารเคมีให้ได้เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
จะมีกรรมวิธีต่างๆ นอกจากปลอดสารแล้วยังไม่พอนะคะ จะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
มีมากกว่ามากกว่าการที่เป็นปลอดสารอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงต้องใช้เวลาถึงสามปี ถ้าเราบอกว่าเราทำปลอดสาร วันนี้เราไม่ใช้ แต่รากฐานของดินเดิมเนี่ยยังมีสารอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาที่จะให้ทั้งดิน แล้วก็สภาพแวดล้อมที่อยู่ในบริเวณเหล่านั้นปลอดจากสารจริงๆบางบางแห่งในต่างประเทศอาจจะต้องปลูกต้นไม้ขึ้นมาเป็นแนวกั้น
อืม อืม ค่ะ
ด้วยซ้ำไป
เรียกว่ากระบวนการที่จะได้มาซึ่งสินค้าอินทรีย์ต่างๆเหล่านี้มันก็ยากละกว่าสินค้าปกติทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นราคาก็อาจจะต้องสูงขึ้นตามมาด้วย ซึ่งตอนนี้ผู้บริโภคเองก็คงจะต้องเข้าใจกับกระบวนการตรงนี้ด้วยทีนี้กำลังจะมีงานใหญ่เกิดขึ้น
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ซึ่งถือว่าจะเป็นการวางรากฐานที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้กับสินค้าอินทรีย์ของบ้านเรา
ค่ะ
จะมีงานอะไรเกิดขึ้นคะท่านอธิบดีคะ
ค่ะ งานงานนี้เราเรียกว่างาน วันวันย่อมาจาก Organic and Natural Expo ก็คืองานสินค้าบริการอินทรีย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ได้ก็ว่าได้นะคะ เราจัดทุกปีนะคะ
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ หก แล้ว ที่เราเปิดเป็นช่องทางให้กับผู้ผลิตกับผู้บริโภค มาพบกันไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมทางตรงก็คือผู้บริโภคสามารถมาที่งานได้นะคะที่ศูนย์สิริกิติ์วันที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม มาซื้อเองนะคะ แต่ในทางอ้อมเนี่ยก็อาจจะผ่านผู้ค้า คือผู้ค้าก็จะมาดูสินค้าแล้วก็ซื้อทำสัญญาซื้อขายกับทางผู้ผลิต
อืม
แล้วก็ไปจำหน่ายต่อหรือส่งออก
ลักษณะของตัวแทนจำหน่ายค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นการที่เปิดช่องให้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคได้มีโอกาสมาพบกันนะคะ อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สามของกระทรวงพาณิชย์เรื่องของการขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
ในประเทศก็ให้ผู้บริโภคเข้ามาดู ผู้ค้าในประเทศมาดู นอกจากนั้นเราก็ยังได้เชิญนะคะ ต่างประเทศ ผู้ค้าต่างประเทศเข้ามาดูด้วยเรามีสำนักงานของเราในต่างประเทศทั่วโลกก็ได้มีการส่งบัตรเชิญไปนะคะ
อืม ค่ะ
ให้มาเยี่ยมชมสินค้าของเรา แล้วก็มีการจัดทำ business matching ที่งานด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนั้นในส่วนของในประเทศผู้บริโภคทั่วประเทศก็สามารถมาได้นะคะ
ค่ะ
เรามีถึง สี่ วันเต็มๆด้วยกันก็เรียนเชิญให้ให้มาดู ก็จะมีตั้งแต่สินค้าที่เป็นมาตรฐานสากล ได้ทั้ง ไอ เอฟ ยู เอ็ม ได้ทั้งของ ยู เอส ดี เอ ของสหรัฐอเมริกา เราจะเห็นได้ว่าภาคภูมิใจได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยส่งไปถึงต่างประเทศเป็นที่ยอมรับของทั่วโลก
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างมากพอสมควรประมาณเกือบเกือบร้อย ร้อยผู้ประกอบการด้วยกันที่เข้ามาในส่วนที่ได้มาตรฐาน
อืม
ไอ เอฟ ยู เอ็ม แล้ว ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ยู เอส ดี เอ ได้มาตรฐานสากลแล้ว กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่ได้มาตรฐานของประเทศไทยนะคะ
อืม
รับรองโดยกรมวิชาการเกษตรของประเทศไทย
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานของประเทศไทย ส่งออกไปต่างประเทศในบางประเทศได้ที่เขายังไม่มีมาตรฐานหรือว่า ขบวนการต่างๆในการที่จะตรวจมาตรฐานของเขายังไม่มี เขาก็ยอมรับมาตรฐานของไทยได้
ค่ะ
ก็อย่างเช่นในภูมิภาคอาเซียนหรือ ซี แอล เอ็ม วี ที ของประเทศของเพื่อนบ้านของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ส่งไปได้ก็เป็นตลาดหลักอีกเช่นกันนะคะ ให้ความสนใจเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดใหม่ๆ
ค่ะ
อย่างเช่นสิงคโปร์ที่เวียดนามก็ก็สนใจ
อืม ค่ะ
อินเดียมีความสนใจค่อนข้างมากด้วยเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ การที่จะสร้างการรับรู้ให้กับผู้ประกอบการได้มีการเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆที่จะจัดขึ้นในระหว่างที่เราจัดงานที่ศูนย์สิริกิติ์สี่วัน ก็มีการทำกับข้าวมีเมนูใหม่ๆของการใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการมามีส่วนร่วมในเรื่องของการเพ้นผ้าออร์แกนิก ผ้าไม่ใช่แต่เป็นอาหารอย่างเดียวนะ ก็จะมีผ้าที่เป็นผ้าทอที่มาจากผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกทั้งหมดด้วยนะคะ
ค่ะ
มีเราได้เชิญเพื่อนบ้านเรามา ซี แอล เอ็ม บี ที คือลาว กัมพูชา เวียดนาม เมียนมา แล้วก็มีมาเลเซียเพื่อนบ้านมาสิงคโปร์ก็มานะคะ
ค่ะ
มาแสดงสินค้าอินทรีย์ของเขาด้วย อันนี้เป็นความร่วมมือที่เราเชิญเข้ามาให้เห็นว่า
อืม
ประเทศไทยมีศักยภาพที่จะเป็นศูนย์กลาง สินค้าและบริการอินทรีย์ได้
คือจัดเป็นโซนๆใช่ไหมคะท่านอธิบดีคะเดินง่ายนะคะ
จัดเป็นโซนๆค่ะ เดินง่าย เข้าไปถึงท่านก็จะเห็นไทย Pavilion อาเซียน Pavilion นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ pavilion ที่เป็นงานของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา
ค่ะ
อันนี้จะอยู่กับเราเป็นประจำทุกปีตลอดมา แล้วก็จะอยู่ตลอดไป
อืมอืม
นะคะก็จะเป็นสินค้า
ค่ะ
จุดที่แสดงสินค้าแล้วก็มีการแสดง เวิร์กช็อปให้เห็นด้วย การทำกับข้าวต่างๆด้วย มีกิจกรรมหลายอย่างที่ที่ทำมาจากผลิตภัณฑ์อินทรีย์น่าสนใจชอบมากก็จะเป็นการทำเทียนไล่ยุงบ้านเรายุงเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นการไล่ยุงอินทรีย์คือไม่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์นะแต่ใช้ผลิตภัณฑ์อินทรีย์เข้ามาแล้วยุงก็จะไปตามทางของเขา
อืม คือมีส่วนของการจัดแสดงแล้วก็จัดจำหน่ายด้วยในขณะเดียวกันนิทรรศการเห็นบอกมีในงานด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะแสดงถึงอะไรบ้างคะท่านอธิบดีคะ
นิทรรศการเนี่ยก็จะมีถึงการให้ความรู้ความเข้าใจว่าถ้าหากท่านจะเข้าไปสู่ขบวนการของเป็นผู้ผลิตอินทรีย์จะทำอย่างไรบ้าง อันนี้จะเป็นนิทรรศการแล้วก็มีเวิร์กช็อป
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่จะมาให้กำลังใจแล้วก็มาแนะนำมีพี่เลี้ยงเอาง่ายๆพาขึ้นไปเลยถ้าอยากจะเป็นเกษตรอินทรีย์ มีนิทรรศการในเรื่องของการดูเรื่องของตลาดต่างๆนะคะโอกาสที่จะไปตลาดต่างๆอย่างไร
ค่ะ
มีนิทรรศการที่บอกว่าการนำพื้นฐานของอินทรีย์ก็คือสินค้าเกษตรนั่นเองแล้วไปพัฒนาต่อยอดมีขบวนการอย่างไรบ้างนะคะอย่างเช่นทางเรามีความร่วมมือกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
อืม ค่ะ
ก็จะนำไปพัฒนาอย่างเช่นเวลาเรา ทำผลิตภัณฑ์มะพร้าวทำน้ำมันจากน้ำมันมะพร้าวก็จะมีส่วนที่เหลือ นะคะก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์อื่นอย่างเช่นโยเกิร์ตได้นะคะก็เป็นอินทรีย์อีก
ไม่ทิ้งเปล่า ค่ะ อืม
นะคะเป็นโยเกิร์ตอินทรีย์อีกอย่างนี้ก็คือทำให้ครบวงจรเลยแล้วก็ไม่มีสิ่งที่สูญเสียเพราะกว่าจะได้มาซึ่งมะพร้าวผลหนึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างสูงแล้วนั้นจะทำแล้วทิ้งก็เสียดายมันก็จะมีส่วนที่รับมาต่อยอดน้ำมันมะพร้าวน้ำมะพร้าวสดนะคะเนื้อมะพร้าวเนื้อมะพร้าวแห้งทั้งมะพร้าวทั้งหมดเนี่ยเป็นตลาดอินทรีย์ที่ไม่พอขาย
ค่ะ
ไม่พอขายเพราะเราต้องใช้เวลาในการที่จะ
อืม ความต้องการสูงนะคะ
ทำให้เป็นสวนอินทรีย์ก่อนกว่าจะได้เพราะฉะนั้นความต้องการในเรื่องของมะพร้าวเนี่ยมีมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะพร้าวอินทรีย์เพราะว่าสามารถแปรได้ทั้งหมดตลอดสายมาเลยไม่มีส่วนที่ที่ทิ้งให้เสียหายข้าวอีกเหมือนกันที่เราพยายามทำเพราะว่าเราผลิตข้าวมากนะคะบริโภคน้อยเพราะฉะนั้นจะมีเหลือส่วนที่จะส่งออกค่อนข้างมาก
อืม ค่ะ
ถ้าเราส่งข้าวออกเป็นกิโลกิโลเนี่ยมันก็เสียดายอะค่ะ คือค่าขนส่งก็สูง มูลค่าที่ได้มาก็น้อย แต่ถ้าเราทำออกมาเป็นเส้นสปาเกตตี้สมัยใหม่โดยใช้
ค่ะ
เทคโนโลยีเข้ามา แต่ก่อนนี้จะต้องใช้แป้งสาลี แต่แป้งสาลีจะมีกลูเตน
ค่ะ
บางคนแพ้
อืม
แต่ข้าวข้าวของเราเนี่ยไม่แพ้ ไม่มีกลูเตนเลย
ค่ะ
เรียกว่า gluten free เวลาออกไปเนี่ยทั้งออร์แกนิก ทั้ง gluten free ได้ ไอฟุม บางบางประเทศเข้าไปมี fair trade อีกต่างหากโอ้โหราคาเพิ่มขึ้นไปตามตรา
คือสังเกตตรารับรองเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ <chuckles>
ราคาจะเพิ่มขึ้นไปตามเครื่องหมายรับรอง อย่างตัวเนี้ย ใช้ข้าวเท่าไหร่
ค่ะ
ใช้ข้าว หนึ่งร้อย กรัมต้องว่าอย่างนั้นนะคะ ต่อให้เป็นออร์แกนิกของข้าวแล้ว หนึ่งร้อย กรัมก็เอ่อหนึ่งกิโลก็จะประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ หนึ่งร้อย
อืม
กรัมก็สิบกว่าบาท แต่ออกมาถุงนี้ก็
อืม
เป็นร้อยกว่าบาทเหมือนกัน แต่แค่หนึ่งในสิบของตัวข้าวเมล็ดข้าว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรานำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใส่พวกนี้ เวลาส่งออกไปเนี่ยมูลค่าก็จะมากขึ้นมากขึ้น เกษตรกรเนี่ยเวลาขายได้เนี่ยจะบอกว่าขายได้หนึ่งร้อยสำหรับข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิกหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ความต้องการในการต่อยอดเข้ามามากมากขึ้น ความต้องการข้าวก็จะมีมากขึ้น ราคาในอนาคตก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ทุกอย่างจะทอนกลับไปที่เกษตรกรหมด
อืมอืม
ไม่ได้อยู่ที่ตรงตรงตรงช่วงที่
ค่ะ
ปลายอย่างเดียว แต่จะทอนกลับไปที่เกษตรกรด้วย
คือ ฟังจากที่ท่านอธิบดีพูดเนี่ยเป็นงานที่จัดให้สำหรับทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้มาพบปะกัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันสัมมนาวิชาการก็รวมอยู่ในงานนี้ด้วย
ค่ะ สัมมนาวิชาการนี่มีความสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราก้มหน้าก้มตาไปทำไปโดยไม่ได้มองเลยว่าโลกเขาคิดยังไง
ค่ะ
เทรนด์ในอนาคตเป็นอย่างไร มาตรฐานจะมีการพัฒนามากขึ้นหรือไม่นะคะ มันก็จะอยู่กับที่ แต่การสัมมนาทางวิชาการครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อที่จะให้การรับรู้ในเรื่องของสินค้าออร์แกนิกว่าต่างชาติเขามองเราอย่างไร
ค่ะ
ต่างชาติเขามองอนาคตของออร์แกนิกอย่างไรนะคะ
อืม
แล้วเราก็ได้มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ เป็นท่านแรกก็จะเป็นผู้ที่ให้ certificate ตัวนี้
ค่ะ
ไอ เอฟ ยู เอ็ม มานะคะ เป็น President เป็นประธานของ ไอ เอฟ ยู เอ็ม คือหน่วยงานรับรองสินค้าออร์แกนิกของของทางยุโรปมา
มาด้วยตัวเองเลยค่ะ
ส่วนที่สองก็จะเป็นหน่วยงานที่จัดทำนิทรรศการหรือการแสดงสินค้า
อืม
ที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของสินค้าออร์แกนิกของยุโรป
ค่ะ
เขาเรียกว่า BioFach นะคะ ก็จะมาคุยกับเราด้วย คือมาพูดให้เราฟังว่าอนาคตของสินค้าเกษตรอินทรีย์เป็นอย่างไร บริการเป็นยังไงไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ยังจะมาดูงานของเรา แล้วก็จะมาคุยกับเราว่าถ้าปีหน้าเขาจะมาจัดร่วมกับเราได้ไหม อยากจะมีความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู หรือทำความตกลงกับเราในเรื่องที่เป็นเจ้าภาพต่อไป
ค่ะ ก็ เรียกว่าอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างรออยู่ในงานนี้ที่ท่านอธิบดีบอกว่าเรียกชื่อสั้นๆ
ค่ะ
ย่อๆว่างานวันเนี่ยนะคะ
งานวันค่ะ
Organic and Natural Expo สองพันสิบหก คุณผู้ชมสนใจ ไปเดินชมไปเดินเลือกซื้อสินค้ากันได้ ไม่ว่าอยากจะเป็นผู้ผลิต หรืออยากจะเป็นผู้บริโภคนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักค่ะ ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการฮาร์ดคอร์ข่าวค่ะ
ราชบุรีเมืองชายแดนที่มีศัก
<laughs>